สวัสดีครับพี่สมควรพี่หอมกุลครับ
จ้าสวัสดีจ้า
วันนี้ก็มีโอกาสนะครับได้เข้ามานะครับสวนทุเรียนหอมกุ่นฟาร์มนะครับ ก็จบไปแล้วนะพี่เนาะฤดูกาลนี้
ครับ จบจบ
เป็นไงบ้างครับประสบการณ์ปีนี้
ก็ รู้สึกว่าดีถึงจะติดหน่อยแต่มันก็ภูมิใจเนาะ
ภูมิใจเนาะ
ทำให้เขากินอร่อยอ่ะ
ครับ
เนื้อออกมาดีเนื้อออกมาดีมากเลย
เปิดสวนวันที่26นะพี่เนาะ
วันที่ 26
ครับ
วันที่ 26พฤษภาคม2567นะครับ
พฤษภา
คนมาเยอะไหมพี่
เยอะ
คนมาเยอะเลย แล้วก็ทุเรียนหมดวันนั้นเลย
เปิด หมดวันนั้นเลย เราต้องปิดสวนก่อนเพราะว่ากลัวลูกค้าไกลๆมาเราจะพลาดยังไงล่ะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าที่เคยกินปีที่แล้ว
เคยกิน
แล้วก็กลับมาใหม่
กลับมา
แล้วก็มีลูกค้าใหม่มาก็มีใช่ไหมพี่
ใหม่มาเยอะ
แล้วก็หลังจากเขาซื้อไปเป็นไงบ้าง feedback กลับมาส่งข้อมูลมาให้ดูเป็นไงบ้าง
เขารีวิวมาได้สวยมากเลยเขาถูกใจ มีแต่ชมกัน
คือลักษณะสวนพี่หอมกุ่นนะดูจากเขา feedback กลับมาเขาส่งรูปมาให้ดูคือ เปลือกบางนะพี่นะ
เปลือกบาง
เปลือกบาง
เนื้อหนา
เนื้อหนาเม็ดเล็ก
เม็ดเล็ก
เม็ดเล็กๆแทบจะไม่มีเม็ดนะครับถ้าน่ะ
เอกลักษณ์ของเขา
เอกลักษณ์เลยแหละ
<laughs> เม็ดนิดเดียวเองนะครับ
เอกลักษณ์
มีแต่คนชมว่าเนื้อหนามากอะไรเงี้ย เปลือกบาง
ก็ถือว่าโอเคผ่านไปด้วยดีนะปีนะพี่นะ
โอเค
ครับครับ
ก็ถือว่าเพิ่ม จากปีที่แล้วอยู่
จะเพิ่ม
จะปริมาณเพิ่ม
แต่เพิ่มนิดหน่อย
ประมาณกี่ต้นเมื่อปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ถ้าลูกกัน
มันติดลูกประมาณแค่30เอง
30 ต้นเองเนาะ
ปีหน้าก็ว่าจะทำเพิ่มอีก
ก็คือฤดูกาลนี้ก็เพิ่มอีกน่าจะรวมๆน่าจะประมาณ100นะพี่นะ
ประมาณ100เลยแหละ
ถือว่าเพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันต้นอายุ4 ปีเนาะ
จาก4 ปีเริ่มปึ๊ก
เริ่มฝึกอีกรวมๆกันก็ประมาณ100 ต้นนะครับในช่วงนี้พี่สมควรพี่หอมกุ่นก็
100 ต้น
แต่งกิ่งนะพี่นะ
แต่งกิ่ง
เริ่มแต่งกิ่ง
ลงดิน
แต่งกิ่งหลังจากตัดเสร็จประมาณกี่วันพี่ได้พักต้นไหมนะ
ไม่ได้พักอยู่ไม่ถึงอาทิตย์
พักไปถึงอาทิตย์เนาะ
ใช่เพราะว่าใบมันก็สวยแล้วก็เลยเริ่มแต่งเลย
คือก็เริ่มแต่งกิ่งหน้าสวนใหญ่แปลงใหญ่น่าจะเกือบเสร็จ 100% แล้วนะพี่เนาะ
จะเสร็จ
ตัวนี้ก็เริ่มแต่งกิ่งแล้วก็ฉีดพ่นทางดินเนาะ
ฉีดพ่นทางดินให้ลูกพัด
ให้รุดพัดคือบำรุงรากกระตุ้นการแตกรากใหม่นะครับเพราะว่าทุเรียนให้ผลผลิตก็คือมันจะดึงอาหารไปใช้เยอะทำให้ระบบรากเสียหายรากไหม้
บำรุงราก
ครับ
ก็กระตุ้นการแตกรากขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็สักอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เริ่ม
ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย นะครับเลือกปุ๋ยเป็นตัวไหนครับปีนี้
12 แหละ จะเอา12 3 6ลง
12 3 6ลงก่อนเนาะ
จ้ะ
รอบหนึ่งนะครับ
รอบหนึ่ง
ก็ชุดใบของพี่สมควรพี่หอมกุ่นตัวนี้ก็ผมถือว่าเป็นชุดใบชุดหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเป็นนับเป็นชุดหนึ่งได้เลย
สงสัยเขาจะพร้อมแหละ
สงสัยจะพอ
<laughs> เพราะว่ามันออกมาพร้อมตัดพอดีนะพี่นะ
เขาจะพร้อม
ตัวนี้ถือว่าใบสวยเลย ก็พี่หอมกุ่นถ้าจะทำ3ชุดใบก็ดึงออกมาอีก2ชุดนะพี่นะ
จ้ะ
อีก2ชุดก็คิดว่าน่าจะพอนะครับ แล้วก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูกาลใหม่แล้วนะครับ ปีนี้เอาจริงนะพี่เนาะเอาจริงทุกปี
เอาจริงเอาจริงทีนี้เอาจริงเอาจริง
เอาจริงลูกค้าเยอะแล้ว
ลูกค้าเยอะรู้จักกันเยอะแล้วก็
เอกลักษณ์ รู้จั
น่าจะประทับใจกันทุกคนที่เข้ามานะพี่นะ
จ้ะประทับใจ
แล้วก็อยากเข้ามาชิมเรื่อยๆขอให้มีทุเรียนนะครับ ถ้าว่าเป็นสวนหอมกุ่นลูกค้าก็ถือว่าติดใจไปแล้ว2 ปีซ้อนแล้วนะพี่นะ
2 ปีซ้อนอ่ะ
วันนี้ก็ถือว่ามาอัปเดตนะครับสวนพี่หอมกุ่นนะครับ พี่สมควรอีกทีนึงนะครับ ก็ตอนนี้ตัดแต่งกิ่งฉีดพ่นทางดินแล้วนะครับ ก็เหลือใส่ปุ๋ยทางดินอีกทีหนึ่งกระตุ้น แล้วก็บำรุง ใบชุดหนึ่งนะพี่เนาะ
จ้ะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเอาไว้ที่นี้ก่อนนะพี่นะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า